สี่งวดซ้อนจนเจ้ามือว่าห้วยเขานำหาฮอนอืมซื้อนักพวกอันหัวหน้าปนักเข้าบ้าน
เออ
โอ้ย มันถือหลายเดิ
มันถือหลายบ่นะแดง เอากินกิน
มันถูกหลายกินก่อน
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
โอ
แท้บจะบ่อยากไปไสแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นจั่งใดดังแรงบ่จ้า
ว่า โอ้ย เบิ่งอยู่ในโรงงานก็
ดังเลยว่ะตอนนี้เนี่ย
แม่นบานนี้ <laughs> ช่วยบัดนี้ละเด้อ
เขาคือรู้จักแท้ว่าติ
จัง
โอ้แต่ก่อนนี้นะแดงนี่บอกเลขนี่แม่นเลยเหรอครับ
แม่นครับ
บ่ธรรมดาเลยเนาะ
จนเพิ่นไล่หนีจากโพ
ปาโธ่
เล่าให้ฟังเลยครับทำไมเขาถึงไล่หนีครับเพราะอะไรครับ
เอาบอกทุกงวดทุกงวดเฒ่าแก่
เออ
เจ้ามือหวย
เขาเขาเขาจ้างหนีเลย
จ้างนี้ล่ะ
โอ้บอกบอกเขาแม่นเกิน
เอามาห้ามกลับ
เอาสมัยก่อนทำไมไปอยู่บนภูครับ
ไปเกี่ยวหญ้าไปรับจ้าง
อ๋อไปไปรับจ้างเกี่ยวหญ้าบนภูเขา
แม่น
คือที่มาที่ไปใช่ไหมนะแดง
แถวเมียงเลย
เออ
เมียงเลย
ครับ แล้วแล้วแล้วทีนี้ไปเอาเลขมาจากไหนทำไมแม่นจังเลยครับ
ถนน เพิ่น อั่น เพิ่นว่าบักหลาเหลือตนแท้บักหลาเกี่ยวหญ้าฮอดกลางคืนว่าอั่นย่าสิให้ว่าซั้น
ผีบ่
ผี ผีบอกครับ
แม่นผีภู
ผีภูมาบอก
นั่น
ผีบนภู
ภู
โอ้
เทิงภูก็มีผีบ่น่ะแดง
มีมีครับ
โอ
เคยเห็นปะนาแดง้เคยเห็นไหม
เห็นแต่มันเป็นเงา
โอ้
ผีนี่เป็นเงา
ครับ เขามาบอก เขามาบอกเลยว่า
บักหลาห้วยสี่งวดซ้อนจนเจ้ามือว่าห้วยเขานำหาฮอนอืมซื้อนักพวกหลายเดิ
กี่งวด มันถือหลายบ่นะแดง เอากินกิน
มันถูกหลายกินก่อน
กินน้ำก่อน
แต่ว่าเราฝันแล้วเดะล่ะเมื่อคืนนี้
โอ้ อัน อันนี้คือแต่ก่อนเนาะ ถูกจนย้ายลงมา
จะได้หนีขึ้นมาบ้านเท่ากันนี่
โอ้คักแท้ว่า
ปาด
หนีมาอยู่หลักสิบแปด
ครับ
มาอยู่บอกแล้วอยู่หลักสิบแปดไอ้เจมาบ้านสายผ้ามันมาเจออีกอยู่บ่
เออ
ยังมาดังอีกอยู่ว่าติ
มาดังอีกว่ะ
โอ้ย ผมหลังจากเลิกล่าแล้ววงการ
อือกลับมาดังใหม่ตั่วเนาะ
อืมมัน มันแม่นเกินบ่นะแดง
อย่างว่าอย่างว่าแม่นมันก็ผิดแต้มสองแต้มมันมันโดด
ขึ้นลงบ่
ขึ้นลงจั่งซี้แหม
โอ้
แต่ว่าคันผู้ซื้อเป็นติดอีหลีโลด
ถูก
ถูกกี่งวดนี่ครับนี่ เคยถูกนี่
โอ้ยผมว่าน่ะเซียนกบยอมหมดแล้วนั่น
โอ้แถวๆนี้ยอมหมดเลย เป็นเลขฝันเหรอครับน้าแดง
บ่ เพิ่นไปบอกเอง
โอ้
เพิ่นไป
ฝันว่าจั่งใดงวดนี้
วันนี้เพิ่นว่า อั่น เพิ่นเอาพระให้ พระ เอ้า
พระ พระพุทธรูปบ่จ้า
พระพุทธรูป แต่ว่าผมว่า เอ้า อั่น ปู่ ผมก็เคยเรียนศิลป์มา
อืม
ผมบ่เคยเห็นลายแบบนี้ มันขี้กั่วบ่น้อซั้นดอก
ครับ
เงินว่าซั้น เพิ่นว่า
พระ
อุ้มจนปวดแขน
พระพุทธรูปนี่แหละครับ
พระพุทธรูปกับ อั่น ผม
โอ้ ใน ใน ในฝันเนาะ
ในฝัน
อืม
ให้ผม ครั้งสุดท้าย
ครับ
บักหล้าบ่เชื่อก็ช่าง
อืม
ให้ครั้งสุดท้ายเลย เอ้า
โอ้ ในฝันเนาะ
อือ ให้ตัวใดล่ะ
เอาอั่นไสล่ะอั่น
เขาให้ตัวไหนครับ
พ.
ตี
ศ. พ.ศ. เอ้า สิไล่ได้อยู่บ่ พ.ศ. มันบ่ ผมไล่ พ.ศ. บ่เป็นเดะ คันรุ่นนี้ซั้นดอก
ครับ
แต่ว่าเพิ่นให้ดีนั่นล่ะ
เป็นตัวไหนครับน้าแดง
ตีเป็นตัวใดหั้นหนิ
จักเลา
พ.ศ. อะไรครับ
บ่เห็น พ.ศ.
อืม
อืม
แต่ว่าเลาเกาผมให้เบิ่ง
อืมผม
แต่งตัวงามงาม แต่ว่าเงินเดะ เลาว่า บักหล้าอย่าไปว่า อั่น ตะกั่วบ่แม่น
ครับ
อืม เป็นเงิน
มันเป็นเงินเดะ
บัดน้าแดงมักตัวใดคะงวดนี้
จัก ตามผมจุดธูปเห็นจั่งซี้นะ
อืม เป็นตัวใดจุดธูปอะ
ก็ มักสิบสี่อย่าง
สิบสี่
ปานนี้
ฮะ ตัวไหนครับ
แต่ตอนผมจุดธูปนี่ผมก็มักสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่
แต่ว่าอั่น
ธูปบ่
เลขธูป
อืม
แต่ว่า อั่น ตอนผมสิลงมาผมจอดรถไว้โรงงาน
ครับ
เอ้า เอ้า พ่อใหญ่เป็นหยังคือเอากบมาให้ผม นี่เดะ
ในฝันเหรอครับ
ในฝัน
โอ้ เขาเอากบมาให้
เอากบมา ผม
ไม่น้าแดงอะ
ผมตีเลขบ่เป็น
กบก็เก้าแหล้วเนาะ
อืม
สิบ่เก้าห้าบ่น้าแดง
จัก
น้าแดงเป็นห้า
แล้วว่า จัก บ่เคยฝัน
แต่ว่าสิบสี่นี่คือมักคักเลยตัวนี้
สิบสี่ ผมเอาอยู่ดอก
สิบสี่
อืม
อืม ได้
สิบสี่นี่มักคักเลย
ผมย้าน ผมย้านมันเพี้ยน
มัน แล้วมันจะเพี้ยนแบบไหนครับน้าแดงครับ
คือว่า อั่น ผมพยายาม อยู่เทิงภูนี่ เก็บดอกไม้ขึ้นบูชาขอเพิ่น เพิ่นก็ว่า หือ เลขอาจจะบ่หนีดอก
ตัวไหนครับ
มันจะสิขึ้นสิลง
อ๋อ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อย่างงี้เหรอครับ
ครับ มันสิซิงกันอยู่จั่งซี้ล่ะน้าแดงว่า
โอ้
ก็สิบห้านำบ่น้าแดง
ขึ้นลงสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ส่วนมากมันสิ
อืม
มันหลุด
ออกขึ้นลงเนาะน้าแดงเนาะ
ครับ
เป๊ะๆเลยเนาะ
เพราะว่าน้าแดงว่า อั่น น้าแดงตีเลขบ่เป็น เพราะน้าแดงปึก
แต่ว่าเพิ่นบอกแม่นปานยังเนาะ
อืม
ได้กบบ่ เขาฝันว่าเขาเอากบไปให้บ่
เอากบ กบมาให้ อั่น อั่น ย่าก็เลยไปว่า เอ้า มึงไปลงหยังน้ำสาหั้น
เออ
ปลิงกัดขามึงนั่น
อืม
เลาเขี่ยออก เลาพั้นเอากบมาใส่
ครับ
เอากบมาใส่
ปลิง ปลิงเพิ่นเขี่ยออกให้หลาน
อ้อ
นี่สาหน่วยนี่
โอ้
ปลิงก็เป็นแปดแหล้วเนาะ
ครับ
เลาเขี่ยออก
เคลียร์ออก
ในฝันเราอะนะ ปลิงเกาะขาน้าแดง
ครับนี่ก็ขา
ครับ แล้ว แล้วใครมาเขี่ยให้ครับ
ย่านี่
โอ้ ย่าภูมินี่เหรอครับ
ว่าเพิ่นเอากบมาให้หลานว่า
อืม ครับ
อืม
เขี่ยปลิงออกน่ะ
อ๋อ
น้าแดงตีเป็นตัวใด
จักว่าผมจำ
กบก็เป็นเก้าเนาะ
ตามความฝัน
ปลิงนี่ตีบ่
จักเพิ่นเขี่ยออกแล้ว
เพิ่นเขี่ยออก สิบ่แปดเก้าห้าบ่
จักเพิ่นเขี่ยออก
เลขมันสิออกติ เขี่ยออก
เพิ่นเขี่ยออกแหม เพิ่นเอาไม้เขี่ย
อืม
ลาหั้นปลิงเด้อ
อืม
เอากบไปแทนปลิงว่าซั้น
เอากบไปแทนปลิง
เอากบมาแทนปลิง
เอากบมาแทงปลิง
โอ้ กบก็เก้า
เก้าหั้นแหล้ว ใส่ขาสิบ่เก้าสองบ่น้าแดง
เอ้า กบมันมีสี่ขา
เก้าสี่
เก้าสี่บ่
จัก เพราะว่าน้าแดงบ่เข้าใจ
อืม
เคยตี น้าแดงตีเป็นตัวใด ตามเคยตี
เพราะว่าอยู่เทิงภูน้าแดงบ่ได้ตีแบบนี้
ตีแบบไหนครับน้าแดงครับ
อยู่เทิงภูคือว่าเพิ่นบอกตรงตรงเลยแหม
อ๋อ
บอกเป็นตัว
ถ้าถ้าอยู่เทิงภูนี่เขาบอกเป็นตัวตรงๆเลย
บอกตรงตรงครับ
อืม
ไม่ไม่ได้เป็นปริศนาเนาะ
ไม่บ่เป็นปริศนา
อันนี้เป็นปริศนาก็เลยงงเลยใช่ไหมครับ
งงเลยน้าแดงงง
อืม
จักสิจั่งใดซั้นดอก
อืม
น้าแดงว่ามันสิเป็นเก้าสองบ่
เก้าสี่แล้ว กบสี่ขาเนาะน้าแดงเนาะ
กบต้องมีสี่
เก้าสี่บ่
อืม
กบมันสี่ขาอยู่แล้ว
กบมันสี่ขาไม่เก้าสี่แหละครับน้าแดงครับ
อืม
หกสี่หกสี่
แต่ว่าคัน คันอั่น คันภูมิปู่ย่าว่าคันงูไปนี่
ครับ ครับ
แน่นอนเลยน้าแดง งูต้องมีเกล็ดบ่
โอ้ ถ้าเกิดเห็นงูนี่คือเจ็ดใช่ไหมครับ?
อืมอันนี้ฝันเห็นกบ
บ่คันเพิ่นมันเป็นกบอะ
ครับ กบก็เก้าเหรอครับน้าแดง
อืม
เอาขามันมีสี่นั่นเดะ
ครับ เป็นเก้าสี่ เออ ใช่เนาะ
เอากบมีจักขา
กบกี่ตัว กบกี่ตัวครับ
กบตัวเดียว
กบตัวเดียว
อืม
อ้าย
มีสี่ขา
จ้ำยัน14นี่เสียวๆเลย
อื
มักคักเลยนะสิบสี่นะไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ
ม
14
ยกเบิ่งดูน้าแดง
โอ
แต่ว่ามั้นสิลดขึ้นลดลง โอ๊ยข่าวดังคือหยังนี่
อืม
ดังปะ
ดังขนาดเลยนี่ ตกฮอดโรงงานฮอด
อืม
โอ้น้าแดงนี่ดังคักเลยเนาะ
กรุงพู้นว่า
หันมาทางพี้น้าแดง
เดี๋ยวเอาเอาน้ำคก
โอ๊ยจนอยาก
อืมวางไว้
วางไว้ก่อน
อายเว้ย
ก่อนอือ
ไม่ต้องอายหรอก
ฝันแม่นเนาะ
คนฝันแม่นเนาะ
โอ้ เขาซาเบิดโรงงานเลยติน้าแดง
อืม บุญภูนะครับ
สมัยแต่กี้ ถ บอกถูกจนได้ย้ายลงภู
อ่าเขาไล่หนีเลย
เขาไล่หนี้เลย
บ่หนี
อืมเป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นแนวทางถือไว้เด้อ
ช่วงปีใหม่นะครับผม
ตีช่วยกันเนาะ ว่าสิเป็นตัวใดจับ
ปีใหม่นี่โอ
ๆนิ่ง ๆนะ น้าแดง้จับอีก จับอีก หันมาอีก ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ เอาแคปไว้ ถ่ายไว้ก่อน ของขวัญปีใหม่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
9464 กับ 14 เนาะ ขึ้นลงก็ 13 15
มันจะ มันสิเต้นขวมหัวเรากลับไปกลับมาอยู่นี่
อืม จักสิมาตัวใดเนาะน้าแดงเนาะ
เลขบ่หนีจากนี้เลย
แม่นบ่
แม่นครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชม โชคดีปีใหม่เนาะน้าแดงเนาะ <laughs> หยุดงานพอดีเด้พ้อเนาะจ้ามื้อนี้ แต่เก่าก็น้าแดงเป็นผู้สื่อก็ขอเลข มื้อนั้นได้ 14 ตัวเดียวบ่จ้า
ได้14
ค่ะ อ่า ขอบคุณน้าแดงมากๆค่ะ
เดี๋ยวนี้ดังคือหยังนี่ เขากด.